อยู่ที่ไหนกันจ้าสาว
อ๋อตอนนี้เรากำลังอยู่ในSea of Sand ถูกไหมไม่ถูก อันนี้เป็นภูเขาไฟบาตองนะช่วยหันกล้องมาภูเขาไฟบาตอง อันนั้นโบรโมนะคะพ่นควันอยู่นะคะ เมื่อเช้าไม่เห็นนะคะ เลยต้องเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ มีคนขี่ม้าผ่านมาดูคนขี่ม้านิดนึงดูคนขี่ม้านิดนึงอันนี้จะเป็นคนไม่แน่ใจว่าขี้เกียจหรืออะไรแต่ว่าก็เสียเงินค่าขี่ม้านะคะ ระยะทางไม่เยอะมาก
แต่เขาเป็นคนมีตังค์นะ
มีตังค์ค่ะ
เป็นคนมีตังค์
มีตังค์
ไปไหนครับ พี่เลครับไปไหนครับ
จอกยากาตาลืม เอ้ยช่วยตัดด้วย พี่เลพูดหยาบ แต่ตอนนี้เรานั่งรอเครื่องบินเดี๋ยวเราจะต่อกันที่ยอกยาการ์ตา จากยอกยาการ์ตาเราไปไหนต่อค่อยว่า
พรุ่งนี้คิวกี่โมงคะ
พี่เลต้องไม่ยิ้มพี่เลต้อง
คืนนี้เลยลืมเชียร์สเปอร์ด้วย
โอ้ย
เครื่องบินแน่ๆใช่ไหมที่จะไปเนี่ยเครื่องบินอ๋อเครื่องบินเครื่องบิน
ก็เครื่องบิน หรือมันคือรถบัสมีปีก
สนามบินดูดี สนามบินดูดีกว่าที่คิดมาก สุราบายาดูข้างนอกแล้วแบบแย่มากอะนึกว่าหมอชิด
นึกว่าจบไปไหน
แต่แบบ
กินนี่เอ็นไทเทนไม่ใช่เหรอ
พรุ่งนี้คิวตี 5อีกแล้ว เราไม่ไหวแล้ว
เริ่มคิดว่า
โอ้ย
ครึ่งทางหรือ รอเครื่องบินค่ะเครื่องบินคิดว่าเป็นเครื่องบิน กำลังรอดูอยู่ว่าจะเป็นเครื่องบินหรือเปล่าต้องตอนขึ้นนะคะถึงจะรู้ว่าเครื่องบินหรือเปล่าตอนเห็นมันมีปีกอย่าเข้าใจว่าเป็นเครื่องบินต้องนั่งแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวรอดู
ได้ข่าวว่าลืมไฟฉาย
อุ้ยเอาเดี๋ยวโชว์เลยดีกว่าว่าแล้วก็
ฝาก
ลองพลิกดูดีอาจจะมีเบอร์โทรศัพท์ติดอยู่ที่
อย่างว่าค่ะของผู้ชายอะค่ะก็เลยอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง ชอบอะค่ะเก็บของที่ระลึกจากผู้ชาย
พูดอะไรไว้นะเอา ลง Facebook หมดนะ
อาจารย์เอาเลย
อ๋อจ้ะ
หน้าตาเหมือนซิโก้แต่ดำ
อ๋อ